บ่าวติงลี่มาแล้วจ้า ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวติงลี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องเซราะกราวบ่าวติงลี่นะครับกับติงลี่คนเก่าคนเดิมวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ แกล้งแฟนเหมือนเดิมนะครับ จะไปแกล้งแฟนแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับวันนี้ติงลี่จะมาแกล้งแฟนนะครับแบบว่า ลื่นล้มในห้องน้ำนะครับ เลือดอาบเต็มตัวนะครับนี่ครับเลือดของเรา จะใช้ตัวนี้ครับ เป็นน้ำแดงนะครับ ราดหัวลงตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยาของแฟนนะครับว่าเมื่อเห็น
Okay.
ติงลี่นะครับ ลื่นล้มในห้องน้ำแล้วก็เลือดเต็ม ดูว่าอาการเขาจะเป็นแบบไหนนะครับเป็นห่วง ช่วยเหลือเราหรือจะ เตะเรา เพิ่มหรือจะถีบเราเพิ่มนะครับแล้วเราค่อยไปดูกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะหาที่วางกล้องผมจะวางกล้องไว้บนหลังประมาณข้างบนนี่แหละครับ บนหลังคาเนี่ยแหละครับเวลาแฟนเข้าประตูมานะครับก็จะเปิดปุ๊บก็จะเห็นผมนอนอยู่ในห้องน้ำเลยนะครับดูปฏิกิริยาเขานะครับว่าจะรู้สึกไงนะครับโอเคเดี๋ยวผมหาที่วางกล้องก่อน น่าจะอยู่ประมาณนี้บังไหมนี่ เดี๋ยว อยู่ประมาณนี้พอได้ไหมเดี๋ยว ขึ้นบนอีกอึ๊บ ประมาณนี้ครับผมต้องอันนี้คือเลือดนะครับเลือดของเราผมต้องทำก่อน ทา
Wow. Okay.
เยอะโอ้โหเยอะ เยอะ พอได้ครับ หัวแตก เลือดออกจากปาก ครับมาลองดูครับ ผมจะนอนตรงนี้ อย่างนี้ครับ แล้วแฟนก็จะเปิดประตูมาเห็นนะครับดูปฏิกิริยาเขานะครับว่าเขาจะตกใจหรือยังไงนะครับหรือจะซ้ำเราเพิ่มนะครับ แต่ผมจะเน้นว่าซ้ำนี่แหละ นะครับประมาณนี้
Okay.
โอเคประมาณนี้ครับ แฟนมาแล้วครับแฟนมาแล้วครับ มาแล้ว แฟนมาแล้วครับอยู่ข้างหลังเดี๋ยวผมจะ ไปก่อน เดี๋ยวจะวางกล้องก่อนครับ โอเคครับ
ฮะ อีติ้ง เป็นหยัง สิลูกก็ลูกเลยจะสิมาเฮ็ดสลอสแลจะสี่อีจิเทือเด้อไม่เฮ็ดให้คนตกใจ มักแท้ดอกเห็นหัวตัวอุ้ยลูก ฮักสลอแห้งเด้อจะเป็นอีหยังเด้อ เฮ้ยโพดโพบ่โม่บ่แตง มึงจิบ อุ้ยเดี๋ยวก็ให้แตกอีหลีเดี๋ยวก็ให้เลือดออกอีหลีดอกเด้อ นิสัยแห้ง แต่อีหยังนะ อุ้ยสลอ มืออืดแนวเฮ็ดบ่
ไม่ได้ผลนะครับ วิธีนี้ไม่ได้ผลนะครับ มีแต่จะซ้ำเติมนะครับ ขอบคุณ ครับที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตาม ให้กับช่องเซราะกราว
เร็ว
บ่าวติงลี่ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ไม่ได้ผล